สุดแปลกกับฝนวังน้ำเขียวครับ วังน้ำเขียวนี่ถือว่าเป็นดินแดนที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับแต่ว่าปีนี้แบบ น้ำแล้งแล้วแบบ หญ้าเยอะจะตายหมดแล้วครับตอนนี้ แล้วบนวังน้ำเขียวตอนนี้ขาดน้ำเนี่ยครับ ใครจะเชื่อว่าแหล่งต้นน้ำแท้ๆกับตอนนี้ ไม่ใช่กับตอนนี้เลยตอนนี้กลับ แบบ แล้ง ปกตินะครับถ้าลองอากาศร้อนๆนะ พอถึงช่วงบ่ายมาฝนจะเทลงมาเกือบทุกวัน แต่นี่ตอนนี้ผมมาอยู่วังน้ำเขียวนี่ มาทำงานที่นี่ได้ประมาณเกือบจะ5 ปีทุกๆปีผมจะเห็นเป็นอย่างนั้น แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่เรียกว่าค่อนข้างพิเศษเลยทีเดียว เพราะว่า กว่าฝนจะตกนะครับ แต่ละครั้งนี่ก็คือนานมากอาทิตย์หนึ่งตกครั้งหนึ่งแต่ว่าตกมาก็คือตกประมาณเนี้ยครับไม่ได้น้ำไม่ได้อะไร บางวันตกมาแล้วอากาศร้อนกว่าเดิมอีก ผมว่าชาววังน้ำเขียวน่าจะต้องแบบ สำนึกอนุรักษ์อะไรแล้วล่ะครับว่าเอ๊ะ ป่ามันหายไปไหมหรือว่ายังไงทำไมแบบ หน้าร้อนก็ร้อนจัด หน้าฝนก็แบบฝนไม่ค่อยมีหน้าหนาวก็อากาศไม่ค่อยเย็นแล้วเดี๋ยวนี้ ว่าปีแรกผมมาอยู่นะแบบ ขับรถ ขึ้นไปทำงานนะแบบ รู้สึกว่ามันจะเย็นอะไรขนาดนี้เย็นไปถึงกระดูกครับ ต้องใส่เสื้อโค้ทอะครับเดี๋ยวนี้ ใส่เสื้อเชิ้ตตัวเดียวก็อยู่ได้แล้วครับ ต่อให้เป็นฤดูหนาวฤดูร้อนก็เสื้อผ้าไม่ต่างกันเลย ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหแบบ ใส่เสื้อหนา เพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบร้อนก็จะ หนาวนะก็จะหนาวแบบ 3 โมงเช้าไปเลิกหนาวละ ก็จะหนาวแค่ช่วงประมาณ ตี 5กว่าๆหรือไม่ก็ดึกๆช่วงประมาณตี 2ตี 3ถึงประมาณ2 โมง ก็จะเลิกหนาวแล้ว แล้วดูสิครับฝนตก แค่เนี้ย แบบ ตกทำไมอ่ะน้ำไม่ขังแล้วแต่ก็น่าจะดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเห็น เมื่อวานเพื่อนบ่นๆว่า ตอนนี้ไม่มีน้ำรดต้นไม้แล้วเนื่องจากปั๊มเสียด้วย ตอนนี้ฝนตกมาก็คงจะยิ้มได้ครับ เกษตรบนนี้จริงอยู่ว่าแบบ ดูแล้วว่า แหล่งน้ำจะดีแหล่งน้ำอุดมแต่ว่า ตอนนี้หลายๆสวนก็ประสบภาวะเดียวกันคือไม่มีน้ำรดต้นไม้ ผมว่าปีนี้พุทราของวังน้ำเขียวอาจจะน้อยลง เพราะว่าเนี่ยครับโอกาสก็คือแบบ ช่วงนี้น้ำแล้ง แล้วไม่รู้จะแล้งอย่างนี้ไปนานเท่าไหร่ โอเคนะครับสำหรับคลิป หน้าบ้าน ไม่ใช่ห้องพักนะครับ อันนี้บ้านผมเอง ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้ ลาไปด้วย โอ้โหมองเห็นไหมเนี่ย เจ้าไก่เหงา โอ้โหมองไม่เห็นว่าเป็นไก่เลย โอเคครับ พอฝนตกมาก็เขียวนิดนึง คลิปนี้ต้องขอ ลาไปก่อนนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยววังน้ำเขียวเรื่อยๆ